ส่วนเหตุการณ์ในกลุ่มชนส่วนมากนั้นเล่าเมื่อเรื่องของตัวการสงบลงยังไม่เรียบร้อยนักพวกชาวกรุงเทพรวมทั้งนายร้อยตำรวจหนุ่มต่างก็เห็นฤทธิเดชของกำนันตอนห้ามไม่ให้เรื่องราวลุกลามซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดประโยชน์แก่ฝ่ายตนด้านเดียวอาศัยที่นายหวนมีความอับอายและอาศัยที่พวกของรบอัยราเป็นเสือเต็มตัวถึงคราวเสียเป็นเสียก็ยอมเสียกันอย่างนักเลงเรื่องเท่านี้ขอกันกินนิดหน่อยจะหนักหนาอะไร พวกชาวบ้านที่หมดความเทิดทูนกำนันมีแต่แอบด่าลับหลังคราวนี้วิจารณ์กำนันกันแบบเยาะเย้ยชนิดที่พวกกำนันฟังไม่ได้แต่ก็ต้องฟังเพราะเห็นชัดเจนเหลือเกินว่าเรื่องที่พูดถึงเริ่มต้นเกิดเหตุโดยหอมจันทร์นั้นเป็นเรื่องของชายหนึ่งกับชายอีก5 คน สินทุคนเก่งกับพวกอีก4ล้มรบอัยราไม่ได้และขืนสู้กันต่อไปหนักเข้าพวกของสินทุเองจะบรรลัยวายวอด จะมีอะไรเสียอีกเราก็เป็นเรื่องเสื่อมอยู่เรื่อยไปพวกแท้ของกำนันสิงห์เองต้องถอนใจใหญ่เพราะพวกตัวถูกโจมตีแหลกยับทุกด้านและทุกคราวที่อยู่กันได้ในคราวนี้ก็เพราะอาศัยเงินที่ทางในหรือเบื้องบนส่งมาให้เท่านั้นมันพอเลี้ยงกันได้ก็อยู่กันไป หม่อมหลวงมาลัยวันคว้าข้อมือน่วมไว้ก่อนที่หล่อนจะเฮตามพวกชาวบ้านที่ชอบพอกันกลับบ้านไป ไปคุยกันที่บ้านก่อนมาลัยวันบอกนวมเพิ่งนึกได้ถึงลูกฟักขนาดตึงมือของตนขึ้นมาเพราะขยับตัวเร็วๆทีไรมันเต้นกระตุกทุกทีก็ทำห่อไหล่กรีดการ์ดออกมาเบาๆอุ๊ยน่วมไปไหนไม่ได้หรอกค่ะเสื้อชั้นในไม่มี มาลัยวันมองไปที่ความอวบของทรวงอกสาวใหญ่ก็ว่าไม่เห็นน่าเกลียดอะไรไม่มีสัญลักษณ์ของความเป็นแม่คนเสื้อชั้นนอกก็หนาแล้วไม่ได้วิ่งเต้นอะไรช่างเถอะนาของฉันอาจเล็กไปสำหรับเธอแต่บางทีจะมีตัวใหญ่พอแม่นวมใส่ได้ไปคุยสักประเดี๋ยว ท่าทางของมาลัยวันมีความร้อนรนอยู่บ้างในที่สุดน่วมจึงยอมตามมาและคิดว่ามันไม่ประหลาดอะไรของในร่มผ้าของหล่อนอันที่จริงก็ยังพอโชว์ใครได้ถึงมันจะหย่อนยานไปบ้างโน่นนี่นั่นนายรบคนนั้นนั่นแหละที่เป็นคนทั้งเหนียวทั้งรั้งกระทั่งเป็นอย่างนั้นเขาคนเดียวมากกว่าคนอื่นที่หล่อนไม่เคยตามใจนักสำหรับการฟัดฟอน แม่นวมรู้สึกอะไรบ้างไหมสำหรับพ่อหอมจันทร์ ท่าทางมันโมโหนวมพูดอย่างไม่ค่อยชอบหน้าในหวนนักพร้อมนึกถึงเรื่องรบกับหอมจันทร์ทีแรกเกือบคิดว่าหนุ่มสาวคงนัดพบกันแต่ทีหลังเห็นว่าเป็นไปไม่ได้เพราะรบอยู่กับหล่อนตอนแรกอาจไม่มีอารมณ์เพราะทำท่าจะกลับแต่ตอนหลังเมื่อหล่อนจับนั่นช่วยนี่บีบเน้นโนนคำนั่นอีกประเดี๋ยวความแข็งแกร่งแบบดุเดือดมันก็เริ่มต้นและเขาก็ไม่มีทีท่าว่านัดหมายอะไรไว้กับใคร ถ้าหล่อนทำให้เขาเพลียหนักคอเขาอาจนอนเสียแล้วตื่นเอามืดกินข้าวกินเหล้าแล้วก็นอนหลับต่อตามประสาคนที่เหมือนเจ้าของคงไม่ออกมาเกิดเรื่อง นุ่มไม่เชื่อว่ามีการนัดหมายระหว่างรบกับหอมจันทร์แต่อาจบังเอิญเป็นเรื่องความเป็นผัวเมียที่สำคัญว่าจะบอกให้ผู้หญิงคนนี้รู้ดีหรือไม่หนอเพราะอย่างไรเรื่องมันต้องแดงแน่ มาคิดอีกทีเมื่อมันจะแดงก็ให้มันแดงจากคนอื่นดีกว่าไม่ควรที่จะไปบอกเขาอย่างนี้ในตอนนี้เดี๋ยวรบจะหาว่าเราเสือกไม่เข้าเรื่อง โมโหอะไร มาลัยวันถาม โธ่คุณหม่อมมันปล้ำลงว่าผู้ชายมันปล้ำก็ต้องจับนั่นคว้านี่ มาลัยวันหัวเราะมันคงไม่อย่างนั้นทันทีหรอกน่วมกลางวันแสกๆเรื่องปล้ำที่ต้องต่อสู้กันจะมามัวค้ากำไรอย่างนี้มันไม่ได้ดีกับความรู้สึกหรอกฉันสงสารหอมจันทร์มากค่ะน่าสงสารสวยด้วยฉันชอบผู้หญิงรูปร่างเพรียวอย่างนี้ที่กรุงเทพเขานิยมนางแบบอย่างนี้ถ้าอกไม่ใหญ่ไปสักนิดไปกรุงเทพเขาเห็นเขาคงตอมกันเกลียวแม้อกใหญ่อย่างนี้เขาก็ยังต้องการอยู่ดี ทำไมอกหอมจันทร์เล็กอย่างนี้ยังว่าใหญ่อีกเหรอใหญ่ไปสำหรับเป็นนางแบบ ทั้งสองเดินไปถึงบ้านของมาลัยวันแต่หญิงสาวกลับไม่เลี้ยวเข้าบ้านน่วมมองหน้าสาวชาวกรุงเธอยิ้ม ฉันอยากรู้จักทั้งหอมจันทร์และนายหวน นุ่มเกิดความรู้สึกขึ้นมาทันทีว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่าหอมจันทร์กลับไปบ้านพ่อแล้วมีอะไรเกิดขึ้นอีกต่อไปท่าทางนายหวนดูกลาดเกลียวลูกสาวในทีอย่างไรพิกลแต่เมื่อไปถึงปรากฏว่าตอนนั้นหอมจันทร์เพิ่งหนีพ่อไปใหม่ๆผู้คนโจทย์ขานกันอึงคนึงไปทั่วหน้าแล้วต่างก็พากันทยอยเดินกลับบ้านนวมเลือกเอาหญิงกลางคนคนหนึ่งที่พอรู้จักกันมาสอบถามคว้าข้อมือเอาไว้อะไรกันนวมถามหอมจันทร์มันหนีพ่อไปซึ่งๆนะตาหวนเต้นเหมือนโขนยังไม่ได้หัดเอ้าแล้วทำไมถึงหนีพ่อ คนเล่าบ้วนน้ำหมากปริดอย่างชำนาญมันพุ่งเป็นสายเข้าไปในกอหญ้า เรื่องจริงคงยาวแต่สั้นมากคือแม่หอมจันทร์รับกับพ่อว่าได้เสียกับรบเป็นเมียพ่อรบเอกอัยรางวงยาวเสียแล้วทำไมเรารู้ว่าเขางวงยาวน่วมเสียงแข็งเอ้าอัยรามันก็ต้องมีงวงสิงวงสั้นเขาจะเรียกงวงเมื่อไหร่เล่า แล้วกันเถียงเรื่องไม่เป็นเรื่องไปกันได้มาลัยวันให้สติ น่วมหันมามองมาลัยวันพร้อมกับความรู้สึกบางอย่างติดขึ้นมาผิวหน้าเธอมีความเคร่งเครียดอย่างน่าสนใจหล่อนหันมาถามเพื่อให้ถึงใจมาลัยวันว่าหอมจันทร์มันว่าหรือชาวบ้านมันว่าหรือในหวนมันว่า หอมจันทร์มันประกาศตรงๆว่ามันเป็นเมียในอัยรางวงยาวนั่นเข้าแล้วแล้วพ่อมันก็บ้าเลือดแม่ฉันเขาว่าอีตาพ่อบอกว่าจะให้แต่งงานกับผู้ชายสมุบัญชีสรรพากรอำเภอเขาเป็นถึงข้าราชการชั้นตรีอีกหน่อยจะได้เป็นชั้นโทลูกมันไม่รักดีมันอยากได้พันอย่างนั้นใครจะไปว่ามัน เราน่ะน่วมเริ่มฉะแม่คนพูด มีผัวหาเอาเองหรือคนอื่นหาให้อ่ะฉันก็หาของฉันเองสิแล้วไงไม่เอากับท่านเศรษฐีหรือชั้นกี่ชั้นโทนั่นยะไงไม่เอากับคนเช่านาทำอ้าวมาด่ากันเองเสียได้แล้วมันเรื่องโชคเรื่องวาสนาคนเรามันทำอะไรมาแต่ไหนแต่ไรมันก็ต้องได้อย่างนั้นจะฝืนชะตาหรืออำนาจดาวบนท้องฟ้าไม่ได้หรอกแล้วนี่ยังไงในหวนก็จะเอาให้ตายก็ว่าอย่างนั้นนะส่วนอีลูกสาวน่ะเปิดไปหาผัวฉันกลัวในหวนจะยกคนไป อ๋อรับรองน่วมหัวเราะเยาะถึงนายหวนคนอย่างนายหวนอยากทราบนักจะยกใครไปตอนไอ้พวกเฮโรอีนไปนะสิเดินได้ครึ่งทางก็ลงแดงตายห่าหมดคนดีไม่มีใครเขาเอากับนายหวนหรอก เรื่องนี้ถ้าเป็นใจแม่น่วมแม่นุ่มทำอย่างไรมาลัยวันหันมาถามอย่างจริงจัง เรื่องรบกับหอมจันทร์เหรอคะใช่จ้ะ ถ้าจะทำให้ถูกไม่ให้เสียหรือให้ดีทุกทางเขาต้องแต่งงานกันเสียคนมันต้องรักกันถึงขนาดไม่อย่างนั้นไม่ออกอีรูปนี้หรอกค่ะมันปฏิเสธไม่ยอมรับเสียใครจะทำไมแต่นี่ผู้หญิงมันเสียสละจนไม่มีอะไรเหลือแล้วมันก็ต้องรักของมันรบไม่ใช่คนเลวเกลเหลวไหลอะไรที่ไหนความจริงถ้าไม่มีเรื่องวุ่นวายที่บางกระสังนี่เขาคงทำมาหากินเหมือนคนอื่นแล้วเขาว่าเขาก็จะทำนาของปู่หรือไม่ก็เปลี่ยนนาให้เป็นไร่รบขยันและเอาทุกท่าไม่ว่างานหนักงานเบา มาลัยวันชวนน่วมไปที่บ้านของนายหวนโดยบอกว่า เราจะแกล้งไปหานายหวนในฐานะที่ฉันเป็นเพื่อนบ้านที่หวังดีต่อเขาและคนที่นี่ทุกคนเราว่าเราอยากถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเราตีหน้าทำเป็นว่าไม่รู้อะไรก่อน ดีค่ะน่วมมีความสนใจในเรื่องนี้มากเพราะอยากรู้ว่าความคิดอ่านของนายหวนจะทำเช่นไรทั้งสองจึงเข้าไปในบ้านของนายหวนซึ่งยังมีผู้คนเกะกะไปหมดแต่ทุกคนรู้จักน่วมกับสาวชาวกรุงเทพดีก็หลีกทางให้ไม่มีใครพูดอะไร นายหวนถลันพรวดออกมาเมื่อมีคนบอกว่าน่วมกับหม่อมหลวงมาลัยวันมาที่นี่พอเห็นหน้าน่วมเขาเกือบร้องด่าฝากไปถึงรบอยู่แล้วหากแต่ยังได้เพราะเห็นมาลัยวันเข้าอีกคน มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเห็นผู้คนเกลียวกันคะนายหวนคะอ๋อเรื่องส่วนตัวครับคุณหม่อมฉันมาที่นี่เพื่ออยากรู้เรื่องและอยากถามข่าวคราวแม่หอมจันดูด้วยว่ามีอาการยังไงมันไม่อยู่เสียแล้วครับอ้าวไปไหนเสร็จละคะมาลัยวันทำหน้าตายมันไป หันมาทางน่วม น่วมแกรู้หรือเปล่าไอ้ลบของแกนี่อย่ามาพูดอย่างนั้นทำไมจะเป็นลบของฉันเฮ้ยเขารู้กันหัวบ้านยันท้ายบ้านระวังปากน่วมให้สติฉันถอนงอกไม่ยั้งนะจะบอกให้อะไรเป็นเรื่องคนอื่นอย่าลามปามคุณหม่อมมาที่นี่ด้วยความหวังดีว่าอาจให้คำปรึกษาได้เพราะที่บ้านคุณชายท่านมีทนายความผมไม่ทันทราบเรื่องละเอียด นายหวนหันมาพูดกับมาลัยวัน เราก็เหมือนคนอื่นที่ทราบเท่าๆเขาแต่มันก็เป็นเรื่องลำบากมากถ้าจะเอาเรื่องทางอาญากันมันต้องมีพยานรู้เห็นเอากันอย่างขนาดจี้ให้อยู่มือทีเดียวแต่พยานเรามันไม่มีมีแต่พวกเขาร่วมวงต่อสู้มันก็จะเข้าแบบที่ตาพ่อของเจ้าสินธุพูดนั่นแหละเป็นเรื่องวิวาททำร้ายร่างกายกันและการปรับด้วยกันทั้งสองฝ่ายหอมจันไม่ได้เล่าเรื่องละเอียดหรอกเหรอคะมันหนีไปแล้วเขากระอักความจริงออกมาเพราะความคับแค้นใจซึ่งเนื่องแต่พอลูกสาวกระโจนเลือนไปเอาตัวไม่ได้แล้วนายหวนก็กรอกเหล้าเข้าปากเพื่อระงับอารมณ์ร้ายตอนที่เขาพูดกับหญิงสาวทั้งสองนั้นพิษสุราก็เริ่มทำงานแล้วความยับยั้งย่อมน้อยลงไปเป็นลำดับ หนีเรื่องอะไรทำไมต้องหนีพ่อลูกกันสองคนเท่านั้น น่วมแกล้งถามหนีตามไอ้ลบไปว่าแล้วนายหวนก็มองหน้าน่วมแต่น่วมไม่สะเทือน แล้วไง ก็ไอ้ลบของแกนี่นายหวนเสียแรงนับถืออย่าพูดอะไรให้มันเกิดขุ่นเคืองกันเสียเปล่าๆถ้าเราเป็นผัวฉันฉันรับรองว่าไม่หอมจันอะไรของนายหวนเนี่ยไม่มีวันตามเขาไปได้หรอกจะบอกให้เรื่องนี้ความจริงที่ถูกต้องนายหวนต้องไม่เอะอะไป เพราะถ้ามันเป็นความจริงเอะอะไปก็รังแต่จะเดือดร้อนแก่เกียรติยศของเรานะเป็นเรื่องที่พวกคนที่ไม่ชอบเราจะเอาไปพูดให้เราเสียหายได้ค่ะ มาลัยวันให้สติอีกคนหนึ่ง ถ้าทางป้องกันไม่มีป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นไม่ได้แล้วเราก็ต้องหาทางแก้ไขและทางแก้ไขคือแก้ไขให้มีส่วนเสียน้อยที่สุดนะคะแต่ต้องไม่ใช่วิธีจับมันแต่งงานใหม่เอาชุบตะกร้าล้างน้ำน่วมดักคอไว้ก่อน ชั่วๆดีๆเราก็เห็นตัวอย่างชิบหายมาแล้วตัวอย่างอะไรก็ตัวอย่างอีบัวหวานนั่นเป็นไงเรื่องร้ายมันเกิดขึ้นในบางกระสังเรามันก็มาจากอีบัวหวานเพราะพ่อแม่อีบัวหวานเห็นแก่เงินอยากได้หน้าได้ตาว่ามีลูกเขยเศรษฐีเป็นเถ้าแก่ไม่เลือกเจ๊กว่าจีนเด็กมันรักมันชอบอยู่กับรบพอรบมีเรื่องต้องหนีไปอีแม่คว้าเงินเจ๊กเข้ากระเป๋าเอาลูกสาวแต่งงานไปแล้วอีลูกสาวก็หาความสุขไม่ได้ลงท้ายกลับบ้านจนเดี๋ยวนี้เรื่องยังไม่จบเพราะเอาเด็กชุบตะกร้าขอเศรษฐีอย่าทำอย่างที่คุณหม่อมแกว่าน่ะถูกแล้วแก้ไขให้มีส่วนเสียน้อยที่สุด ใครๆก็ว่าต้องให้มันได้กันมันก็ผ่านกูสบายนายหวนทำนายลูกเขยน่วมไม่เห็นด้วยในทันทีการโต้แย้งของสาวใหญ่ทำให้มาลัยวันฉงนสนเท่ในตัวน่วมหนักยิ่งขึ้นทำไมหล่อนเป็นฝ่ายของรบซึ่งมีผู้หญิงคนใหม่หรือมีเมียใหม่เท่ากับแตกแยกไปจากหล่อนและทำไมน่วมถึงได้ไม่ครึ่งโกรธรบหรือด่าว่าผู้หญิงที่กำหัวใจของรบไว้แต่กลับต่อสู้เพื่อรบเป็นพลวันไปหมดเรื่องผลาญต้องคิดให้ดีซะก่อนจะพูดออกมานายหวนคนอย่างรบของเราไม่ผลาญใครหรอกถ้าเป็นคนล้างผลาญใครแล้วก็จะมีใครรู้ดีกว่าฉันเป็นไม่มีฉันบอกได้ถนัดกว่าคนอื่นว่ารบเป็นคนล้างผลาญใครหรือไม่ขอให้เข้าใจหน่อยนะนายหวนฐานะเราจะดีกว่ากันก็ไม่เท่าไหร่และฉันก็เป็นคนฉลาดพอที่ใครจะมาล้างผลาญฉันไม่ได้ขอพูดต่อหน้าคนอื่นให้รู้เสียเลยว่าตัวฉันน่ะมีเงินมีทองถุงเงินปากถุงเงินเปิดเสมออ้าเสมอถ้าพอรบคนนั้นคิดจะผลาญขึ้นมาจะเอานาได้นาจะเอาเรือหางได้เรือหางจะเอาจักรยานได้จักรยานจะเอารถยนต์ได้รถยนต์ทั้งหมดนี้บอกให้เลยนะพ่อยังไม่เอาเลยหน่อยจะมาว่าผลาญเรื่องนั้นน่ะไม่มีแน่แต่เรื่องเจ้าชู้ในฐานะที่ฉันเหมือนพี่สาวเขาขอบอกรับรองไม่ได้เกิดมาเป็นผู้ชายไม่เจ้าชู้จะเป็นผู้ชายได้ยังไงนายหวนเจ้าชู้หรือเปล่าเด็กผู้หญิงกวาดหมดบ้านหรือเปล่าใครว่าก็ด่ากูเลี้ยงของกูมากูได้มันก็แน่ละสิกูจะเอาทำเมียใครจะว่าอะไรแต่เรื่องมันเจ้าชู้หรือเปล่าเล่าเรื่องนี้ใครรับรองผู้ชายแม้แต่แม่บังเกิดเกล้าก็สิ้นปัญญา น่วมนายหวนคลางอย่างอัศจรรย์ใจเพราะรู้อยู่เต็มอกว่าน่วมก็เหมือนเมียของเจ้าลูกเขยแต่ทำไมมันเถียงคอเป็นเอ็นไม่หึงหวง ทำไมแกเป็นอย่างนี้ ความยุติธรรมกับความไม่เห็นแก่ตัวเองนายหวน พ่อหอมจันทร์ไม่รู้จะทำอย่างไรดีมาลัยวันทำให้เขาต้องคิดคือแก้ไขให้เสียหายแต่น้อยและทำให้ดีที่สุดก็อะไรเล่า เรื่องการชุบตะกร้าล้างน้ำนั้นเขาไม่ต้องคิดอะไรต่อไปแล้วเพราะทำอย่างไรลูกสาวเขาก็ไม่ยอมลงตะกร้าให้เอาน้ำล้างง่ายๆนอกเสียจากให้มันแต่งงานกับเจ้ารบอัยรานั่นเห็นจะมีหวัง และเรื่องทั้งหมดมันก็เท่านั้นเองเมื่อทั้งสองเดินกลับบ้านมาลัยวันถามนวมว่า เธอไม่มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับรบและหอมจันทร์บ้างเลยเหรอ ไม่เลยค่ะคนทั้งสองรักกันมานานแล้วเหรอเรื่องของความซนเรื่องของเด็กที่เห็นเปลวไฟที่ปลายเทียนมันสวยงามเอามือไปแหย่เล่นชักมือไม่ทันมันก็ไหม้เอารบเป็นเด็กซนอย่างนั้นเหรอจ๊ะฉันเชื่อค่ะคุณหม่อมหล่อนพูดช้าๆกึ่งอาลัยและเสียใจ เขาบอกกับฉันค่ะเขาบอกกับเธอด้วยค่ะตายจริงแม่น่วมนี่ขอให้ฉันเข้าใจอะไรมากกว่านี้อีกหน่อยฉันเห็นชีวิตแม่น่วมเป็นที่น่าประหลาดเหลือเกินเกือบไม่เชื่อว่าจะมีคนจริงๆแบบนี้อยู่น่าประหลาดจริงๆนะไม่อยากเชื่อจริงๆว่าคนอย่างแม่น่วมมีในโลกนี้บอกตามความจริงได้ไหมแม่น่วมกับรบรักกันเหรอ รักกันมากด้วยถึงขนาดค่ะได้เสียกันสาวคนจริงตอบไม่ปิดบังแม้แต่นิดแล้วยังไงก็อย่างที่รู้แหละค่ะเราอยู่ด้วยกันอย่างผัวเมียไม่ได้ไม่หวงเหรออนาคตผู้หญิงกับผู้ชายเกือบไม่มีอะไรแตกต่างกันหรอกค่ะสำหรับความสุขแต่การต่อสู้กับกาลเวลาจะทำให้เราแก่ลงไปช้าลงไปอ่อนเพลียไปดิฉันไม่เคยห่วงรบไว้เลยและเขาก็ไม่ห่วงดิฉันเว้นเสียแต่ว่าเรามีความเป็นห่วงกันว่าเมื่อจากกันแล้วใครคนที่จากไปจะจากไปอย่างมีความสุขจากไปได้ของปลอมจากไปสู่ความหลอกลวงเราเป็นห่วงกันในเรื่องนี้ค่ะ เป็นความรักที่แปลกน่าบูชาเหลือเกินก็เป็นความรักที่เขาเปรียบว่าเสียสละให้กันและกันได้ถ้าเป็นความสุขของอีกฝ่ายหนึ่งผู้หญิงรักผู้ชายที่แก่กว่าตัวได้เพราะความแก่ของผู้หญิงส่วนมากไล่ตามความแก่ของผู้ชายทันแต่ถ้าผู้หญิงแก่กว่าผู้ชายเมื่อวัยถึงคราวชราผู้หญิงจะแก่เกือบเป็นแม่ผู้ชายเลยความรักล่ะ มันอยู่ของมันโดดเดี่ยวไม่ได้หรอกค่ะมันก็ต้องมีพี่เลี้ยงต้องมีสิ่งแวดล้อมความรักจะทำให้ผู้หญิงต้องเสียน้ำตาให้กับความชราของตนเมื่อไม่สามารถให้ความสุขแก่ผัวได้จะมองความแก่ของตนเหมือนนั่งดื่มยาพิษทุกวันจะสาปแช่งตัวเองแต่ถ้าผัวแก่กว่าเมียความรักจะมีความหมายมากผู้ชายยังมีความต้องการและสมความต้องการของเขาอย่างสมควรไม่ขาดแคลนหรือได้รับความบกพร่องจนเกินไปดิฉันแก่กว่ารบมากกว่า10 ปีวันข้างหน้ามันจะทรมานเราสองคนอย่างกับอะไรดีทรมานจนกว่าเราจะตายจากกันข้างหนึ่งหรือบันดาลให้เราทำการทรมานซึ่งกันและกันแต่ขณะนี้ เมื่อโอกาสเป็นของเราอนาคตยังไม่แกล้งเราเราก็คว้ามันไว้ก่อนสิคะแล้วเราก็รีบหาทางป้องกันเสียก่อนสิ่งที่เรากลัวจะมาถึง ความรักอย่างนี้ก็มีมันมีแต่ในอุดมคติไม่ใช่เหรอทำไมฉันไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมีจริงในโลกแล้วก็มีในคนจริงๆเห็นไหมเรื่องของชีวิตยิ่งรู้ก็ยิ่งลึกซึ้งถ้ามองยังผิวเผินแล้วมันก็ผ่านไปแต่บางชีวิตมันก็น่าสนใจน่ามองให้ลึกซึ้งน่วมฉันไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะเป็นคนในความฝัน <laughs> ดิฉันเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่อะไรต่อมีอะไรมันหมุนให้มาตกที่นั่งอย่างนี้ฉันขอภาวนานะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงพาชีวิตเธอไปสู่ที่อันเรียบราบและมีความสุขอย่างแท้จริงทุกอย่างเธอมีพร้อมแล้วขอให้สิ่งที่ขาดไปจงสมบูรณ์สมพรปากเธอค่ะ ไม่มีใครรู้ว่าเมื่อหญิงทั้งสองแยกจากกันแล้วแต่ละคนเมื่อพบตัวเองอยู่แต่ลำพังผู้เดียวจะมีความรู้สึกอย่างไรในเรื่องที่เกี่ยวพันกับคนอื่นและตัวเอง มีอย่างหนึ่งที่พวกชาวกรุงเทพได้เห็นอย่างชัดเจนว่ารบอัยรานั้นเป็นขวัญใจพวกบ้านกระสังอย่างแท้จริงเพราะการปะทะกับลูกชายกำนันสิงห์คราวนี้เสียงส่วนมากของคนดีพากันถือหางรบคนเหล่านั้นอยากเห็นความวอดวายของลูกกำนันหรือแม้แต่ตัวกำนันเอง เมื่อมาลายวันกลับถึงบ้านเอาเรื่องนี้มาเล่าให้คุณชายผู้บิดาฟังเมื่อเราจบท่านยังมองไม่เห็นว่าธิดามุ่งหมายถึงอะไรกระทั่งมาลายวันกล่าวว่า ถ้าพ่อยื่นมือเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เสียหน่อยเราจะมีคนดีไว้ใช้อย่างแน่นอนยิ่งกว่าแต่ก่อนรบน่ะเหรอค่ะทำไมก็เห็นเขาทำตัวเคร่งๆเข้ากับเราไม่สนิทเหมือนคนจองหองและคืนทนายความต่อนั่นเป็นการป้องกันตัวไว้ก่อนของคนจนที่กลัวการดูถูกจากคนมั่งมีอาจมีคนหลายคนไม่คิดถึงเรื่องการดูถูกดูหมิ่นแต่คิดว่าการได้คบกับคนมั่งมีหรือได้เข้าหาคนมั่งมีอาจมีหวังได้ดีอย่างใดอย่างหนึ่งจากวัตถุไปกระทั่งน้ำใจแต่บางคนไม่เข้าหาเพราะกลัวถูกดูถูกบางคนก็ปั้นท่าทางไว้ก่อนเขาพยายามทำให้เราเข้าใจว่าเงินทองของเราคือส่วนของเราไม่มีค่ากับเขาเหมือนอย่างคนมั่งมีบางคนคิดว่าความมั่งมีของตัวเองนั้นคือบารมีที่คนอื่นต้องเกรงขามรบเป็นคนอย่างนั้นเขาเข้ากับเรายากมากและนิดก็พยายามเหลือเกินที่จะกลมกลืนแบบนั้นกับเขาทำไมต้องให้มันมากเกินไปเขาจะคิดว่าเราง้อเขาไม่คิดหรอกค่ะหญิงสาวตอบเบาๆแต่เต็มไปด้วยความจริงจัง เขาเป็นคนดีที่ดิฉันไม่จำเป็นต้องพูดอะไรต่อไปแล้วสำหรับเรื่องนี้คิดว่าพ่อควรทำอย่างไรเราจะให้งานที่ดีเกินกว่าเขาคิดแก่เขาเชื่อเถอะค่ะเราจะได้คนที่เป็นหัวหน้าอย่างวิเศษทีเดียวเราจะไปพูดกับพ่อตาของรบคนอย่างเราพูดกับคนมั่งมีอย่างในหวนเขาคงฟังและเขาก็น่าต้องเอาไปคิดเหมือนกันว่าทำไมคนอย่างเราถึงได้สรรเสริญลูกเขยเขาว่าเป็นคนดีถ้าเขารักลูกสาวเขามากเขาคงดีใจขึ้นมาสักนิดที่ลูกเขยเขาไม่ได้เป็นคนเลวอย่างที่ใจตัวเองด่าว่าลูกเขยเลยเห็นจะจริงและถ้าเราสามารถทำให้ศึกพ่อตาลูกเขยสงบลงไปแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่นิดเห็นว่าควรทำคือเราก็ทำหน้าที่เป็นผู้ใหญ่จัดการแต่งงานให้เสียเลยโดยเราเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าว คุณชายผู้บิดาร้องออกมาอย่างประหลาดใจเอาอย่างนั้นเถอะเหรอลูกสาวค่ะเงินซื้อคนบางชนิดไม่ได้แต่น้ำใจซื้อได้งานของเรายังมีขวากหนามอีกมากมายก่ายกองได้คนอย่างเขาเหมือนได้กำลังมหาศาล ตอนนี้นายตำรวจอีกคนกล่าวขึ้นแบบทีเล่นทีจริงว่าใช้นักเลงไว้ปราบนักเลงแล้วครับคุณนิด <laughs> หญิงสาวหัวเราะหึ่ๆยังไม่มีความหมายอะไรก็เราจะเรียกว่าอะไรหรอคะเราทำงานที่เกี่ยวกับคนดุร้ายยังไม่มีเหตุผลเราเอาเหตุผลไปคุยกับเขาเท่าไหร่เขาก็ไม่ยอมฟังตำรวจเขาก็ไม่กลัวคุกตารางเขาก็ไม่กลัวเขาพึ่งตำรวจตำรวจก็คอยป้องกันไม่ให้เกิดโจรผู้ร้ายตำบลหนึ่งตำบลหนึ่งแต่มันหาตำรวจยากบางตำบลไม่มีตำรวจเลยจนคนเดียวคุณเป็นตำรวจคุณก็รู้ไปที่ไหนมีเรื่องจับก็ต้องจับแต่ตำรวจเท่าไหร่จึงจะจับคนร้ายให้หมดทั้งเมืองได้พูดถึงตำรวจก็ต้องพูดถึงกฎหมายแล้วก็ศาลชาวบ้านก็พูดแต่ว่ากว่าจะถึงศาลกว่าจะรู้ว่าคนร้ายถูกลงโทษติดตารางกี่ปี คนที่ตายไปแล้วเพราะความเลวร้ายของพวกนอกกฎหมายกระดูกผุไปแล้วถ้าไปผุดไปเกิดก็เกิดแล้วสมัยไหนๆมันก็เหมือนกันเกิดมาก็ต้องป้องกันตัวเราเองก่อนอื่นหมดใช่ไหมคะ ทนายความไม่กล้าพูดอะไรเพราะการต่อปากกับผู้หญิงสาวสวยคนนี้จะต้องคิดให้มากเสียก่อนเพราะความจริงกับข้อกฎหมายบางทีก็เดินไปคนละทางอย่างที่หล่อนเคยพูดไว้ กฎหมายเป็นเรื่องยืดยาวเป็นเรื่องใหญ่เป็นระเบียบเป็นกฎเป็นอะไรต่อมีอะไรอีกหลายอย่างต้องพิสูจน์การกระทำผิดกว่าจะได้ตัวคนผิดกว่าจะได้ตัวคนทำโทษมาเราไฟไหม้บ้านจนสร้างใหม่ได้แล้วเมื่อได้ตัวคนผิดกฎหมายต้องพิสูจน์ว่ามันผิดจริงแต่ที่เราทำนี้คือเราป้องกันซึ่งจริงอยู่ที่แล้วมาเราป้องกันไม่ได้แต่ก็มีเรื่องที่เราป้องกันได้กฎหมายหรือว่านายตำรวจหรือพลตำรวจยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับนิดแต่คนที่ไม่ใช่ตำรวจรู้และกู้เอาไว้ได้และยังมีคนว่ามันอาจเป็นแผนของเขาเดี๋ยวนี้เราจะไม่พูดกันแล้วเพราะเรามองไม่เห็นว่าถ้าเป็นแผนของเขาเขาจะทำเพื่ออะไร ถูกครับถูกนายตำรวจยอมรับอย่างคนมีสติปัญญารู้จักยอมรับต่อข้อเท็จจริงเรามีกำลังไม่ใช่นักเลงเรามีไว้สู้กับกำลังป่าเถื่อนมีไว้เพื่อให้งานของเราเป็นระเบียบมีไว้เพื่อเขาจะได้เป็นหูเป็นตาของเราว่าเราควรทำอย่างไรเพราะบางอย่างเราต้องยอมรับว่าเขาวิเศษกว่าเราคนเก่งยิงปืนแม่นมีปืนชนิดดีใช่ว่าจะเป็นนายพรานที่ดีเมื่อไหร่เก่งมาก นิดเห็นว่าเราต้องการรบการได้เขามาจะทำให้งานของเราสะดวกและการตอบแทนเขาอย่างถูกต้องจะช่วยฐานะเขาให้ดีขึ้นก็เหมือนเราได้ตอบแทนความดีของเขาที่มีต่อเราโดยไม่ต้องการสิ่งตอบแทนเอาละเอาเป็นอันตกลงแล้วเราจะทำยังไงกันต่อไปไปบ้านเขาสิคะไปพูดกับเขาก่อนแล้วเราก็ไปบ้านนายหวนไกล่เกลี่ยแล้วเป็นเถ้าแก่ให้ลบเสียเลย คุณชายผู้เป็นบิดาไม่ทันคิดว่าความเห็นของธิดาท่านถูกต้องหรือไม่สมควรทั้งสองอย่างแต่ก็เอออวยไปด้วยทั้งที่ไม่ค่อยตรงกับความเห็นของทนายความและนายตำรวจเท่าไหร่นัก อีกวันหนึ่งต่อมาช่วงเช้ารถจี๊ปของหม่อมราชวงศ์มาลาภรณ์พร้อมธิดาและองครักษ์อีกสองคนก็เดินทางไปยังนาของปู่ลุง ปู่กับหลานและหลานสะใภ้ลงมาต้อนรับแขกผู้มาเยี่ยมอย่างประหลาดใจเพราะยังไม่ทราบว่าพ่อลูกมาหาด้วยเรื่องอันใด ปู่ลุงมีความอึดอัดเท่าหลานชายเพราะบ้านของแกนั้นเหมาะจะต้อนรับคนขนาดเดียวกันลบมองหน้ามาลัยวันด้วยความรู้สึกสับสนส่วนหญิงสาวพยายามเป็นกันเองอย่างเคยเพื่อไม่ให้เกิดความกระดากและขวยเขินแก่ผัวเมียหนุ่มสาวคู่นั้น พ่อมาเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเธอหญิงสาวบอก กล่าวกับผมไม่ทราบว่าจะต้อนรับท่านอย่างไรดีปู่ลุงพูดออกมาอย่างซื่อๆจะให้ดีที่สุดตามสบายด้วยกันทั้งสองฝ่ายคุณชายพูดอย่างไม่ถือตัวซึ่งเป็นธรรมดาของท่านอยู่แล้วเอาใต้ถุนนี่แหละคุยกันมันโล่งและลมโกรกดีสบายดี ขอน้ำฝนกินสักขันนึงเถอะรบคุณนิดพูดขึ้นเพื่อตัดเรื่องรำคาญและความเก้งก้างทำอะไรไม่ถูกของชายหนุ่มซึ่งเธอคะเนได้ถูกต้องว่าเขาไม่รู้จะหาอะไรมาต้อนรับเธอกับท่านบิดาการร้องขอน้ำฝนหนึ่งขันจึงเป็นเรื่องตัดบทแสดงว่าผู้เป็นแขกมีความต้องการเพียงแค่นั้น ขออย่าถือว่าเรื่องการต้อนรับเป็นเรื่องสำคัญคอยถือว่าเราเป็นเพื่อนมนุษย์กันเราใครก็ตามถ้ามีโอกาสทำประโยชน์ให้คนชอบพอกันหรือผู้ตกทุกข์ได้ยากก็ควรจะทำตอนนี้ฉันมีโอกาสแล้วปัญหาเรื่องของนายลบคงคิดกันลำบากสักหน่อยเป็นอย่างนั้นไหมอาจารย์ ปู่เจ้าลบยกมือไหว้ท่วมหัวขณะเมื่อคุณชายนั่งลงบนแคร่ไม้ไผ่ผ่าซีกแล้วสับเป็นฟากนั้นลูกสาวรีบนั่งใกล้พ่อหลานสะใภ้ของปู่เจ้ารบยืนหลังคุ้มๆอยู่หลังเสาเรือนหน้าตายังมีริ้วรอยความทารุณของพ่อคืออาการบวมและเจอแต่ถึงอย่างไรก็ยังสวย กรุณาอย่าเรียกผมว่าอาจารย์เลยครับงั้นเรียกลุงแก่ไปหน่อยครับปู่ลุงเริ่มตลกตามนิสัยแต่ตามใจท่านเธอขอรับกระผมขออย่างเดียวอย่าเรียกอาจารย์เขาว่าลุงหรือปู่ลุงนี่หนังเหนียวเพียงแต่เหนียวอย่างไก่แก่เท่านั้นหรอกครับไม่จริงจังหรอกถ้าจะว่ากระผมเบี่ยงหนีเก่งแล้วก็พ่อจะเรียกได้ครับ เรื่องพ่อหลานชายได้ติดต่อกับพ่อแม่สาวน้อยคนนั้นเขาหรือยังแม่หอมจันทร์คนนี้เขาเป็นคนเตือนว่าตอนนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งกับพ่อเขาเลยสงสัยอารมณ์ยังร้ายอยู่ไอ้ผมน่ะคิดจะไปเสียตั้งแต่วันเกิดเรื่องแล้วล่ะครับไปทำไมคะหญิงสาวถามยังอดไม่ได้ก็จะไปพูดจากับเขาให้มันรู้เรื่องกันไปตามประสาคนซื่อๆแต่เมื่อลูกสาวเขาเตือนอย่างนี้ก็จำต้องอดใจไว้ก่อนทั้งหมดมันเป็นความผิดของเราคนเดียว ก่อนที่ชายชราจะพูดต่อคุณชายก็รีบพูดขัดขึ้นเสียก่อน เอาน่าเรื่องมันผ่านมาแล้วเราจะปักปลำว่าเป็นความผิดใครอีกไม่ได้ป่วยการพูดถึงเรื่องที่แล้วมาแล้วเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องของการแก้ไขแก้ไขไม่ให้เสียมิตรภาพแก้ให้เรื่องร้ายกลายเป็นดีเราอยากจะช่วยนี่เขาบอกตามความจริงและจริงใจด้วยเพราะนายรบก็ได้พิสูจน์ตัวเองเสียเกินพอแล้วว่าเป็นคนดีมีบุญคุณต่อลูกสาวฉันโดยไม่หวังอะไรตอบแทนแต่เรื่องก็ต้องมีการตอบแทนกันบ้างแม้ว่าการชดใช้กันนั้นมันไม่หมดแล้วท่านคิดว่าจะให้เรื่องมันเป็นยังไงครับปู่ลุงถามตรงไปตรงมาก็ถ้าจะให้เป็นไปตามความคิดฉันซึ่งอยากจะยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยตั้งให้ฉันเป็นตัวแทนได้ไหมฉันจะไปพูดกับนายหวนเขา <laughs> ชายชราหัวเราะมองหน้าหลานชายแล้วเปลี่ยนไปที่หลานสะใภ้เสร็จแล้วหันมาพูด ท่านครับอย่าหาว่ากระผมหยามพวกของตัวเองรวมทั้งตัวผมให้ท่านฟังเลยครับเพราะความจริงมันหนีความจริงไม่พ้นผมเองพูดกับแม่หลานสะใภ้คนนี้แล้วเรามองไม่เห็นทางจริงๆเขาก็ห้ามผมว่าป่วยการจะไปพูดกับพ่อเขาจะเป็นความกันเสียเปล่าๆเรามีมือเปล่าขอรับท่านผมมีที่นาเพียงเท่านี้มันเป็นสมบัติของรบเขาผมยกให้เขาถ้าจะขายเสียตอนนี้คงได้ราคาแต่สำคัญอยู่ที่ว่ามันจะพอสู้กับพ่อตาไหวไหมไหวสิเสียงมาลายวันก้องออกมาจากในอกอย่างเด็ดขาดลบเหลียวมามองในตาค้างฉันว่าต้องไหวเพราะเราจะพยายามพูดกันให้เขาเข้าใจ แต่ตอนนี้พ่อคงไม่พยายามเข้าใจอะไรทั้งนั้นแหละเจ้าค่ะหอมจันทร์เอ่ยขึ้นบางซุ้มเสียงทุ้มนุ่มนวลเรียบๆผู้ใหญ่ด้วยการพูดเราต้องพยายามให้เขาเข้าใจเพราะมันจะต้องช่วยขจัดปัญหายุ่งยากมันไม่ใช่เรื่องเงียบๆที่จะจัดการแก้ไขกันอย่างงุบงิบเป็นเรื่องเสียหายมากถ้าปล่อยให้เป็นไปในรูปนี้เอาเถอะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราขอเพียงแต่ว่าทั้งสองมีความมั่นใจในกันและกันไม่เปลี่ยนแปลงเป็นอื่นไป มาลาวันมองหน้ารบเหมือนจะให้เขาให้คำตอบ ไม่ครับแล้วเขาก็ก้มหน้า ฝ่ายผู้หญิงนั้นพ่อเห็นจะตอบแทนได้ว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลง งั้นเรื่องนี้เป็นอันพับไปปู่ลุงเริ่มเรื่องใหม่ ท่านก็ได้เมตตาอุปการะเจ้าหลานชายผมเหมือนเด็กของท่านแล้วที่นี้ท่านจะต้องใช้สอยมันเหมือนมันเป็นคนของท่านขอรับแน่นอนเราจะใช้เขาจนหัวหมุนทีเดียว หอมจันทร์ได้ยินมาลาวันพูดอย่างนั้นก็อมยิ้มพร้อมมองไปที่สามีเห็นเขาเม้มริมฝีปากไม่พูดว่ากระไรกระทั่งปู่ถามเอ็งว่าอย่างไร ฉันตั้งใจจะรับใช้ท่านมานานแล้ว ฉันพูดแทนเองว่าเรื่องที่จะต้องขอยืมจมูกหายใจก็คือว่าเราเป็นคนใหม่สำหรับบางกระสังมากเราไม่กว้างขวางเราไม่รู้จักเลยใครดีใครร้ายรบกับปู่คงให้คำแนะนำเราได้บ้างปู่อย่าคิดว่าเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องของคนมีฐานะอีกอย่างหนึ่งเราถึงจะคบกันได้ความจริงไม่ใช่นี่เป็นเรื่องที่ฉันได้ขอร้องรบมานานแล้วเขาก็รู้แต่เขาเบี่ยงบ่ายเสมอมา ต่อแต่นี้ไม่มีเรื่องที่เองจะเบี่ยงบ่ายเจ้านายท่านและถึงแม้ว่าเรื่องลูกเมียของเองท่านจะทำไม่สำเร็จเพราะความหัวดื้อของพ่อตาเองปู่ก็เห็นว่าเองกับท่านพ่อลูกทั้งสองควรจะได้รับใช้และใช้สอยกันต่อไปเอาขอรับขอให้ท่านใช้มาถ้าไม่ใช้มันก็ว่าอย่างว่านั่นแหละครับคือเราทำอะไรไม่ถูก คุณชายลุกขึ้นยืน เย็นนี้ฉันจะไปหานายหวนที่บ้านเรื่องมันคงไม่ร้ายเท่าไหร่หรอกนะขอให้เราหวังว่าเป็นเช่นนั้น พ่อลูกเดินมาที่รถรบเดินมาส่งสีหน้าเขาไม่ดีเลยมาลัยวันพยายามสบสายตาเขาแต่รบกลายเป็นคนมีจุดอ่อนเสียแล้วเขาไม่กล้าสบสายตากับเธอ แล้วเรื่องเจ้าหมอนั่นก็คงจบกระมังหญิงสาวหมายถึงลูกชายกำนันสิงห์ทุกคนมองหน้าเขาปู่ลุงเองก็เงียบคำตอบของเขาจะมีความหมายที่สุดเขาก็ปล่อยคำพูดออกมาอย่างจริงใจว่า ไม่หรอกครับเรื่องเพิ่งเริ่มตั้งต้นเท่านั้นผมกับไอ้สินทุมีเรื่องต้องปรับความเข้าใจให้เรียบร้อยไปฝ่ายหนึ่งมันมัวแต่หลบๆเลี่ยงๆอยู่เสมอคราวนี้ก็เหมือนกันแต่พวกมันมากเหลือเกินแล้วมันก็เป็นที่โล่งจนเกินไปด้วยสินทุกับผมต้องพบกันอีกครับคุณห้ามไม่หยุดเถอะนะใช่ไหมครับคุณน่าจะรู้อะไรดีห้ามทำไมท่านบิดาหันมองหน้าธิดาเธอยักไหล่ ก็ไม่ได้รู้อะไรมากไปกว่ารู้ว่าหมอนั่นเป็นคนเกเรใช้อิทธิพลของพ่อก่อเรื่องยุ่งยากให้กับใครต่อใครมากมายก่ายกองรวมทั้งพ่อมันด้วยครับเรามีเรื่องต้องยุ่งเกี่ยวกับมันอีกมากเรื่อง อย่างไอ้หลานชายผมว่านี่เห็นจะจริงครับที่นี้ท่าน ปู่หันไปทางหม่อมราชวงศ์มาลาภรณ์ผมขอกราบเรียนว่าตอนนี้หรือระหว่างนี้ถ้าไม่จำเป็นผมว่าท่านไม่ควรขับรถออกกลางทุ่งอย่างนี้ขามาท่านอาจปลอดภัยแต่ขากลับเอาแน่ไม่ได้ตอนกลางทุ่งไม่เป็นไรครับแต่ก่อนเข้าหมู่บ้านต้องผ่านละเมาะป่าไผ่ดงมะขามเทศปืนอาจรอท่านอยู่และนักยิงปืนมักเป็นพวกลอบกัดมันกัดคนของท่านมา2 ทีแล้วนะครับท่านอย่าลืมเสียขอบใจฉันไม่ลืมมาลาวันถามลบบ้างจะเข้าไปในบ้านไหมเธอหมายถึงหมู่บ้านเข้าครับ การได้เป็นศัตรูยังเปิดเผยออกหน้าออกตาครั้งหนึ่งเธอต้องมีความเป็นห่วงเพิ่มขึ้น2 เท่านะแม่หอมจันเตือนลบของเธอด้วยนะอย่าให้ชะล่าใจให้พวกเพื่อนเขาช่วยเตือนให้เขาระวังตัวทุกฝีก้าวเธอด้วยขอบพระคุณเจ้าค่ะหอมจันพนมมือไหว้ เมื่อรถของพ่อลูกจากไปแล้วทั้งปู่กับหลานได้ยินหอมจันพึมพำ สวยเหลือเกินใจดีเหลือเกินสมเป็นผู้ดีทุกระเบียบนิ้วเลยลบเป็นคนมีบุญที่มีผู้ใหญ่อย่างนี้เอ็นดูหอมจันชักรักเธอมาเสร็จแล้วรักความหวานและใจดีของเธอ ปู่ไม่พูดอะไรนอกจากก้มมองดูดินแล้วเงยหน้าขึ้นหัวเราะหึหึ